ใบนี้ปูใช้เวลาสองปีนะคะทุกคน ทุกวันที่ปูสวดมนต์บท บทสรรเสริญพระแม่กวนอิมนะคะ เห็นไหมคะ นะโมไต่ซื้อไต่ปุยกิ้วโขกิ้วหลังนะคะ ปูทำทุกเวลานะคะ จะนอนจะนั่งจะเดินจะทำงานปูทำค่ะ หนึ่งจบปูก็มาวงกลมอย่างนี้นะคะ วันไหนทำได้สองจบก็สอง สองวง วงไว้ค่ะ วงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันมีทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยวงค่ะ เนี่ย ปูใช้เวลาสองปีค่ะ ครั้งแรกที่ปูฝึกกันมีสมาธิค่ะ นี่ค่ะ พอครบ ครบตรงนี้ทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ ปูก็ไปพิมพ์ถวายค่ะ ตอนนั้นปูไม่มีเงินใช่ไหมคะ ปูก็ใช้ไป เอ่อ ใช้วิธีเป็นถ่ายเอกสารค่ะ เพราะว่ามันราคาถูก ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ใบ แล้วปูก็ไปวางจุดที่มีพระแม่กวนอิมอะค่ะ นี่ค่ะ ทั้งหมด เก้า จุดค่ะ ที่มีก็คือ เก้า วัดเนี่ยค่ะ ใกล้ๆบ้านปูค่ะ นี่ค่ะ ตอนนั้นปูยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะคะ ตอนนั้นปูยังใช้ชื่อกันนิกาประเสริฐดีกับลูกสาวปูก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อค่ะ นี่ค่ะ อ่า นี่นะคะทุกคนกว่าปูจะขยับขั้นบุญของปูมาเรื่อยๆจริง ปูใช้เวลาเกี่ยวกับบุญของปูเยอะมากนะคะ จากที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะคะทุกคนทำเพราะว่าเราทำแล้วเรามีความสุขก็คือ พอมีความทุกข์แล้ววิ่งหาธรรมเรื่องจริงนะคะ คือปูเป็นแบบนี้จริงๆเลยค่ะทุกคนลองดูนะคะทุกคนถึงเวลาแล้วบุญช่วยเหลือเราได้จริงๆนะคะทุกคนชีวิตอยากสุขสบายไม่มีหนี้ไม่มีสินกินอิ่มนอนอุ่นนี่แหละค่ะ การทำบุญมันความความดีมันยากค่ะ แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินคนที่มีความตั้งใจใช่ไหมคะ สู้ๆนะคะทุกคนนี่ค่ะ เดี๋ยวปูจะถ่ายเป็นเอกถ่ายเป็นรูปไปแล้วเผื่อไปถ่ายเอกสารได้นะคะ เผื่ออยากเข้าวงการเกี่ยวกับแบบนี้ ไม่เกี่ยวว่าเราจะเป็นคนไทยหรือคนจีนหรืออะไรนะคะ แต่มันเป็นตอนนั้นปูก็ท่องไม่ได้เลยค่ะทุกคนเนี่ย แต่ก็ท่องได้โดยไม่ต้องมามองแล้วค่ะ ทุกวันปูก็จะสวดบทนี้ด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่ากว่าจะสำเร็จมันไม่ได้อยู่ๆแล้วมาสำเร็จนะคะ เราก็ต้องอัตตาหิอัตโนนาโถค่ะ ทุกคนมันเรื่องจริงก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนี่แหละค่ะ สิ่งที่ปูพึ่งพาอาศัยตัวเองก็คือเรื่องบุญนี่แหละค่ะ